บ่อขิงดองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐมนะครับ
บ่อหนึ่งของเราอ่ะจะใส่ได้ประมาณ สิบแปด ตันถึง ยี่สิบ ตันในอวนที่น้องนนท์เห็นเนี่ยนะคะมันก็จะประมาณ
อืม
สองถึงสามพัน โล
โอ้ยอันนี้น่ากินมากนะครับสีสันสดใสมากสีชมพูเลย โอ้โหคนนี่คือบ่อขิงดองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐมนะครับบ่อนี้ดูเหมือนจะไม่ใหญ่เลยคนแต่จริงมันกว้างสองเมตรยาวสี่เมตรลึกลงไปสี่เมตรนะครับถ้าผมตกลงไปเนี่ยไม่รู้จะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่านะครับบ่อนี้นะครับสามารถผลิตได้ประมาณวันละสิบแปดตันนะทุกคนใครที่ชื่นชอบขิงดองนะครับหรือว่ากำลังตามหาขิงดองอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูดีการผลิตทั้งหมดเลยไปดูกันครับ
ขิงดองได้ที่แล้วเราขึ้นได้แล้ว
สวัสดีคร
อ้าวน้องันนท์สวัสดีค่ะ
บ อันนี้ก็คือพี่ฮุยนะครับเจ้าของโรงงานที่ไหนครับ
ขิงดองตาช้างนครปฐมค่ะน้องนนท์
อันนี้เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าตาช้างคือใครตาช้างขายขิงดองอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ตาช้างนอกจากมีขิงดองตาช้างแล้วนะคะยังมีผักเปรี้ยวผักกาดดองมะนาวดองกระเทียมดองผักกาดดองสามรสและก็หน่อไม้ด้วยค่ะน้องนนท์ที่นี่นะคะบ่อหนึ่งของเราอ่ะจะใส่ได้ประมาณ สิบแปด ตันถึง ยี่สิบ ตันก็คือ
โอ้โห
สิบล้อหรือ สิบสอง ล้อหนึ่งคัน
อันนี้นี่คือขิงนี่อันนี้ผสมกับอะไรบ้างเหรอครับ
สูตรของเราไม่มีอะไรนะคะน้องนนท์เกลือขิงสองอย่างค่ะ
แค่นั้นเองเหรอครับมีแค่ขิงกับเกลืออ้าวแล้วอย่างนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเปล่าเหรอครับเหมือนแบบว่าพวกสูตรดองทั่วไปเงี้ย
ถ้าเป็นเฉพาะขิงไม่ต้องค่ะน้องนนท์เพราะว่าขิงอ่ะมันจะมีน้ำเยอะพอมันเจอเกลือเนี่ยน้ำตัวมันเองจะออกขิงหนึ่งร้อยโลก็จะเหลือแค่ห้าสิบโลเดี๋ยวพี่
คนมาดูใกล้ๆนะครับอันนี้ก็คือห่ลังจากที่หมักอันนี้กี่วันครับ
อา อันนี้ดองสองวันแล้วน้องนนท์ในอวนที่น้องนนท์เห็นเนี่ยนะคะมันก็จะประมาณสองถึงสามพันโลวันนี้ค่ะ
อืม โอ้โห ประมาณสามตันนะทุกคนดูนะครับเยอะมากนะขิง
ใช่ ใช่
อันนี้คือหลังจากที่หมักเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะผมขอดูหน่อย
ใช่ นี่ค่ะน้องนนท์
โอ้โหมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับรสชาติจะเป็นยังไงครับ
น้องนนท์อย่าลืมนะคะว่าเนี่ยขิงเกลือเค็มอย่างเดียวค่ะ
เออ เอาหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วหนึ่งเดือนนี่คือเราต้องเอาไปทำอะไรต่อเหรอครับ
นี่ พอเราหมักได้สองคืนแล้วใช่ไหมคะน้องนนท์เราจะย้ายไปใส่บ่อใหญ่ประมาณหนึ่งเดือน
ไปทุกคนเราไปดูกันดีกว่าครับ
น้องนนท์เราไปดูขิงที่มันดองได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ครับ โอ้โหทุกคนชิ้นเบ้งๆเลยอันนี้คือหลังจากที่ดองมาหนึ่งเดือนใช่ไหมครับ
อ่า ถูกต้องค่ะน้องนนท์
ทำไมมันดูแบบว่านุ่มๆนิ่มๆอย่างครับแบบนี้
เพราะมันเป็นขิงอ่อนค่ะขิงดองที่อร่อยต้องเป็นขิงดองอ่อนเท่านั้นค่ะ
อืม เอาแล้วถ้าขิงดองแก่ใช้ไม่ได้เหรอครับ
ถ้าขิงดองแก่ใช่ไหมคะมันจะมีเสี้ยนแล้วก็มันจะเผ็ดไม่อร่อยค่ะ
คือถ้าใช้ขิงดองต้องใช้ขิงอ่อนยิ่งอ่อนยิ่งอร่อย
ถูกต้องค่ะ
แล้วข้างหลังผมที่พี่เขากำลังตัดเนี่ยคือขั้นตอนอะไรเหรอครับ
เป็นขั้นตอนการตัดแต่งค่ะตัดให้ก้อนมันเล็กลงที่เป็นแผลเราก็จะตัดออกแล้วที่มันติดก้านเราก็จะตัดออกค่ะน้องนนท์
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรครับ
เราก็จะสไลด์เป็นบางๆเนี่ยค่ะ
โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
อ่าน้องนนท์คะขิงที่เราตัดแต่งเรียบร้อยนะคะต่อไปนี้เราไปดูขิงสไลด์กันนะคะ
โอ้โห อันนี้ก็คือหลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปสไลด์ต่อเหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นขิงดองสไลด์ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้นี่ถังนึงนี่กี่โลครับ
อ่าถังนี้ก็จะใส่ได้ประมาณห้าร้อยโลค่ะน้องนนท์
โอ้โหเยอะขนาดนี้นี่ไม่ได้ขิงแล้วนะครับวันนี้เป็นเรียกว่าทรัพย์สมบัติได้เลยนะครับ
นี่จะขอโชว์ให้ดูหน่อยน้องนนท์บางไหมคะอันนี้ขิงดอง เอ สี่ เลยนะคะเนี่ยบางเฉียบ
อันนี้คือพี่เขาเริ่มขิงแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือใส่บรรจุภัณฑ์
ถูกต้องค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนี่ครับและนี่นะครับขิงดองตาช้างได้แล้วนะครับอันนี้คือบรรจุไว้ในปี๊บเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นขิงดองช้างที่บรรจุใส่ปี๊บค่ะ
อืม ผมขอดูภายในหน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลยค่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวผมยกให้ดูนะโอ้โหทำไมมันหนักเงี้ยพี่อันนี้ถังหนึ่งกี่โลครับ
อืม อันนี้น้ำหนักเนื้อสิบโลค่ะรวมน้ำก็สิบแปดโลค่ะ
โอ้โหทุกคนปี๊บหนึ่งสิบแปดโลเลยนะครับเราเข้ามาดูข้างในกันเนี่ยโอ้ยอันนี้น่ากินมากนะครับสีสันสดใสมากสีชมพูเลยเอ้าพี่แต่เนี่ยทำไมเป็นสีชมพูล่ะครับก่อนหน้านี้ยังเป็นน้ำสีขาวสีเหลืองอยู่เลย
เพราะว่าอันนี้เป็นขิงดองปรุงรสค่ะ คือมีน้ำหวานแล้ว แล้วเราก็ใช้สีผสมอาหารค่ะ
อะไรเงี้ยตั้งแต่ผมเข้ามานะครับเห็นพี่มีเป็นสามสิบกระบอกเลยมีบ่อหนึ่งเป็นแบบว่าเป็นสิบสิบตันเลยแล้วงี้พี่ไปเอาขิงมาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะครับ
ขิงของเราเนี่ยนะคะมาจากภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือขิงที่เราซื้อก็คือเพชรบูรณ์ เลย น่าน ลำปาง เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ก็คือเรียกง่ายๆว่าภาคเหนือทั้งหมดค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้พี่ได้ทำ contract farming ด้วยไหมครับแบบว่าช่วยเหลือเกษตรกรไทยอะไรเงี้ยครับ
ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็เราก็ซื้อโดยตรงจากชาวสวนนะคะ ถ้าชาวสวนคนไหนที่มีขิงสด และอยากจะขายกับโรงงานก็ติดต่อมาได้นะคะ
โอ้โหสุดยอดมากๆครับอันนี้คือเป็นโรงงานที่ดีนะครับช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะครับอันนี้สุดท้ายแล้วครับเผื่อคนดูที่ดูอยู่สนใจอยากกินอยากลองขิงดองตาช้างอันนี้ฝากช่องทางการติดต่อให้หน่อยครับ
ค่ะ เราจะมีตามเพจแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ที่หน้าลิงก์นะคะ
อะไรถ้าอย่างเงี้ยมีคนทักมาบอกเอ้ยมาจัดเพจว่านนท์ว่าดีเงี้ยอันนี้มีอะไรพิเศษให้หน่อยไหมครับ
อ๋อถ้ามาจากทางน้องนนท์นะคะ บอกได้เลยนะคะ เราจะมีราคาพิเศษให้ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะครับถ้าใครติดต่อพี่เขาไปนะครับบอกมาจากนนท์นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับหรือว่ารอบหน้าใครอยากให้นนท์ไปที่ไหนคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับขอบคุณครับ